ณขณะนี้นี่กำลังเอ่อถ่ายทำละครอยู่ใช่ไหมคะผลงานที่ทำอยู่ค่ะ
ครับ
เรื่องอะไรนะคะ
เรื่องเล่ลับสลับร่างครับ
เออลองลองคอมเมนต์ให้เราฟังหน่อยค่ะว่าเล่ห์รักสลับร่างนี่จริงๆมันเป็นเรื่องที่มาจากนวนิยายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วมาทำเป็นบท
ครับ
อ่านบทจบแล้วใช่ไหมคะบทดีไหมคะบทละครเรื่องนี้หรือมีอะไรอยากเม้นไหมคะผู้จัดไม่อยู่ไม่เป็นไรฮะเออ
บทมาเก้าตอน บทมาเก้าตอนครับผม
อ๋อมาเพิ่งเก้าตอน
ใช่แต่ว่าไม่รู้ว่าที่ประชุมกันอยู่นี่กี่ตอนแล้วครับ
ค่ะ
นนี่ก็เป็นเป็น เอ่ออาจจะเป็น ปัญหาอย่างหนึ่งของของการทำงาน
อืม บทไม่สามารถจะมาจบทั้งเรื่องได้ค่อยๆทยอยมา
คือ ครับผม แต่ว่ามันดีกับนักแสดงครับ เพราะว่าหนึ่งคือพอการเรียงซีนเนี่ยก็จะเรียงได้อยู่ทั้งหมดก็แค่ในเก้าตอน
อืม
เอ่อนักแสดงก็จะไม่ได้หลงอะไรมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่ามันมี เอ่อยี่สิบกว่าตอนแล้วฮะ
เออ
ทีนี้ก็ถ่ายสลับกันทั้งยี่สิบ สิบเอ่อเจ็ดตอนเจ็ดตอนยี่สิบตอนสิบเก้าตอนอะไรเงี้ยซึ่งบางที
อืม
มันก็เหนื่อยนะครับ
แล้วเราอาจจะทำให้เราต้องแบบว่าเนี่ย
มัน อ่ามันมันมัน
สับสนได้
แล้วซึ่งบางที ผู้กำกับหรือผู้ช่วยเนี่ย
อืม
เขาก็ไม่ได้ไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไร จะบอกว่าเป็นมันไม่ใช่หน้าที่เขาที่เขาต้องมาบอกเราว่า before after คืออะไร
อืม
นะครับมันเป็นหน้าที่ของเราเองแต่บางทีเราก็อาจจะมีหลงหลงลืมๆบ้าง
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่ามีบทมาเพียงแค่ให้ถ่ายได้
ใช่ครับใช่
สำหรับละครที่แสดงอยู่โดยเฉพาะกับช่องสามตอนนี้ใช่ไหมคะซึ่งมันเป็นวิกฤตอันหนึ่งที่เมื่อกี้เราก็ได้ได้รับทราบจากคณบดีก็คือ
ครับ ครับ
ขาดคนเขียนบท
คือจะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับแล้วก็บุคลากรตอนนี้ก็ พี่ๆผู้ใหญ่นะฮะทีมเขียนบทหลายๆคน รับหน้าที่กันค่อนข้างเยอะมากๆนะเพราะละครก็ผู้จัดก็เพิ่มเยอะขึ้น
ค่ะ
นะฮะเปิดกันก็หลายเรื่องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญผมว่า ผมไม่ได้อะไรนะแต่ว่าผมว่าของพวกนี้มันเหมือนมีเวลาของมันนะครับ
อืม
บางทีอะไรที่มันมัน เหมือน โอเวอร์โหลดเกินไปครับ
อืม
มันต้องการการพักเพื่อเพื่อชาร์จ อะไรใหม่ๆเข้ามาเหมือนดีท็อกของเก่าๆออกแล้วเอาของใหม่เข้ามา
ค่ะ อ่า
ให้จังหวะหลับตา
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า ถ้าเรามีบุคลากรนี้มากขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนการ การ ดีท็อก
ค่ะ
เราไม่ได้บอกว่าเราจะเอานักเขียนบทคนเก่าออกนะครับ
อืม
แต่ให้เขาได้พักพอเขาพักปุ๊บ ผมเชื่อมั่นว่าผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์มากกว่า
อืม
ของเขาเยอะกว่าแน่นอนแต่พอได้พักได้ไป relax ตัวเองได้ไปเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามาผมว่าเขาจะมีไอเดียที่เยอะมากๆซึ่งก็สามารถที่จะมาพัฒนาให้ละครมันบทที่มันแตกต่างบทที่มันได้มีศักยภาพมากขึ้นแล้วก็สำคัญมาบอกน้องๆที่สนใจที่จะเรียนเนี่ยเป็นเหมือนคุณครูอีกคนหนึ่งให้กับน้องๆที่จะเรียนบทภาพยนตร์ป.โทนี่
ค่ะ ค่ะถามถามนิดนึงว่าในฐานะที่เราอ่านบทละครมาเยอะเพราะเราต้องแสดงเนี่ยถ้าจะต้องไปสวมบทบาทเป็นคนเขียนบท
หมายถึงว่าเล่นเล่นเล่นเป็นคนเขียนบทครับ
เออ ไม่ใช่ค่ะไปเขียนบทเอง
ไปเขียนบทเองครับ
สนใจบ้างไหมที่แบบว่าจะเปลี่ยนบทบาทตัวเองไปเขียนบทหรือคิดว่าการเขียนบทมันยากยังไงหรือว่าบทที่มันจะเขียนดีขึ้นมาได้เนี่ยมันจะต้องเขียนยังไง
ผมผมเองตอนที่เขียน outline ของหนังผมนะครับที่ทำนะครับ
ค่ะ
มันเขียนมันเห็นภาพแล้วมันก็เขียนออกครับ
อืม
แต่ว่า เราอาจจะ ไม่มั่นใจ dialogue มากกว่าว่า
อืม จะเขียน dialogue ยังไง
สิ่ง ใช่ครับหรือมันมันมันควรจะพูดไงหรือว่าการเชื่อมโยง dialogue เนี่ยซึ่งมันมีผลต่อซีนต่อไปหรืออะไรเงี้ย
อืม
มันมัน มันซับซ้อนเหมือนกันนะครับ
แล้วละครมันต้องมี dialogue เยอะด้วยใช่ไหมคะมากกว่าหนังด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ก็เลยต้องมีที่ปรึกษา
เออเพราะฉะนั้นถือว่าการเขียน
ครับผม
dialogue นี่ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะคะเพราะมัน
ไม่ไม่ง่ายครับแล้วก็
เออ
เอ่อเขียน dialogue มันก็ต้องดูด้วยว่าอยู่ในช่วงไหนใช่ไหมภาษามันเป็นยังไงเงี้ย
อืม เออบุคลิกคนนั้นเป็นยังไงควรจะพูดยังไง
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วเรื่องที่จะพูดเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับการเป็น insert ข้อมูลอะไรด้วยหรือเปล่านะคะ
ใช่ครับ